ธนบัตรขาดธนบัตรชำรุดธนบัตรถูกไฟไหม้อย่าเพิ่งทิ้งมาดูกันแบบไหนแลกคืนที่ธนาคารได้ ธนบัตรขาดธนบัตรชำรุดธนบัตรถูกไฟไหม้ธนบัตรถูกสัตว์แทะธนบัตรเปื่อยยุ่ยอย่าเพิ่งทิ้งมาดูกันแบบไหนแลกคืนที่ธนาคารได้ ธนาคารแห่งประเทศไทยเผยธนบัตรชำรุดไม่เป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายตามพระราชบัญญัติเงินตราพุทธศักราช 2501 มาตรา 18 จำแนกไว้ 4 ลักษณะดังนี้ 1. ธนบัตรครึ่งฉบับ ธนบัตรครึ่งฉบับคือธนบัตรที่ถูกแยกตรงกลางหรือใกล้กับกลางเป็น2ส่วนตามยืนเท่านั้น หลักเกณฑ์การรับแลกให้รับแลกเปลี่ยนแต่ละครึ่งฉบับได้ครึ่งราคาของราคาเต็มของธนบัตรนั้นโดยต้องเขียนคำร้องการขอแลกเปลี่ยนธนบัตรชำรุด 2. ธนบัตรต่อท่อนผิด ธนบัตรต่อท่อนผิดคือธนบัตรซึ่งมีส่วนของธนบัตรฉบับอื่นมาต่อเข้าเป็นฉบับเดียวกัน หลักเกณฑ์การรับแลกถ้าไม่เกิน2ท่อนแต่ละท่อนเป็นธนบัตรแบบและชนิดราคาเดียวกันให้รับแลกเปลี่ยนได้เต็มราคาของธนบัตรนั้นในกรณีที่ธนบัตรชำรุดขาดออกจากกันมากกว่า2ท่อนจะต้องเขียนคำร้องการขอแลกเปลี่ยนธนบัตรชำรุด 3. ธนบัตรขาดวิ่น ธนบัตรขาดวิ่นคือธนบัตรซึ่งมีส่วนหนึ่งส่วนใดขาดหายไป หลักเกณฑ์การรับแลก หากส่วนที่เหลืออยู่มีมากกว่าครึ่งฉบับและสามารถพิสูจน์ได้อย่างชัดเจนว่าเป็นธนบัตรรัฐบาลและมีสภาพที่จะไม่เสียหายจากการจัดส่งให้รับแลกเปลี่ยนได้เต็มราคาของธนบัตรนั้น 4. ธนบัตรลบเลือน ธนบัตรลบเลือนคือธนบัตรที่มีเหตุทำให้อ่านข้อความหรือตัวเลขไม่ได้ความ หลักเกณฑ์การรับแลกหากการลบเลือนนั้นไม่ถึงกับทำให้ไม่รู้ได้ว่าเป็นธนบัตรแท้จริงโดยให้รับแลกเปลี่ยนได้เต็มราคาของธนบัตรนั้นซึ่งในกรณีนี้จะต้องเขียนคำร้องการขอแลกเปลี่ยนธนบัตรชำรุดเพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ทำการพิสูจน์ว่าเป็นธนบัตรรัฐบาล การขอแลกเปลี่ยนธนบัตรชำรุด สถานที่ติดต่อขอแลกเปลี่ยนธนบัตรชำรุด ธนาคารออมสินทั่วประเทศให้บริการในเวลาทำการทุกวัน ธนาคารพาณิชย์ทั่วประเทศให้บริการเฉพาะวันพุธยกเว้นสาขาย่อยและสาขาในห้างสรรพสินค้า คลินิกธนบัตรณศูนย์การเรียนรู้ธนาคารแห่งประเทศไทยชั้น 1 ทุกวันพุธสุดท้ายของเดือนเวลา 10 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ขั้นตอนการขอแลกเปลี่ยน 1. กรณีแลกเปลี่ยนได้ทันที ธนบัตรชำรุดมีเนื้อธนบัตรเหลืออยู่เกินกว่า3ใน5ส่วนและสามารถพิสูจน์ได้อย่างชัดเจนว่าเป็นธนบัตรรัฐบาลสามารถแลกเปลี่ยนได้เต็มตามราคาหน้าธนบัตร 2. กรณีต้องเขียนคำร้อง ธนบัตรชำรุดครึ่งฉบับธนบัตรต่อท่อนผิดธนบัตรขาดจนแยกจากกันมากกว่า2ส่วนธนบัตรขาดวิ่นที่มีเนื้อน้อยกว่า3ใน5ส่วนหรือธนบัตรที่ต้องการการตรวจพิสูจน์จากเจ้าหน้าที่ผู้มีความชำนาญ ผู้ขอแลกต้องเขียนคำร้องขอแลกเปลี่ยนตามแบบที่กำหนดพร้อมแนบธนบัตรชำรุดและสำเนาสมุดบัญชีของท่านธนาคารใดก็ได้ยื่นต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารเพื่อนำส่งให้ธนาคารแห่งประเทศไทยพิจารณาค่าแลกเปลี่ยน ธนาคารแห่งประเทศไทยจะแจ้งผลการพิจารณาและโอนเงินค่าแลกเปลี่ยนเข้าบัญชีออมทรัพย์ตามที่ระบุไว้ในคำร้อง สำหรับธนบัตรชำรุดที่ถูกไฟไหม้เกรียมถูกสัตว์หรือแมลงกัดแทะหรือเปียติดกันเป็นปึกเป็นจำนวนมากซึ่งอาจได้รับความเสียหายระหว่างการจัดส่งผู้ขอแลกต้องดำเนินการดังนี้ นำธนบัตรไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารและเขียนคำร้องไว้เป็นหลักฐานพร้อมแนบสำเนาสมุดบัญชีของท่านธนาคารใดก็ได้กรณีธนบัตรชำรุดที่เกิดจากไฟไหม้เกรียมต้องแนบใบแจ้งความการเกิดเพลิงไหม้ด้วย นำธนบัตรและใบคำร้องมาติดต่อขอแลกด้วยตนเองที่สายออกบัตรธนาคารหรือศูนย์จัดการธนบัตรธนาคารแห่งประเทศไทย สอบถามข้อมูลและติดตามคำร้องธนบัตรชำรุด